สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผมคลิปนี้ก็ลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ไม่ได้ถ่ายตอนลงให้ดูเนาะเพราะว่าเจ้าอ่าเอาบุญนะครับ เพิ่นเอาบุญเปิดเพลงมาท่านเอ้ย เว้ยว่ามันคักก็ งานทำบุญบักคักแล้ว ไอ้บ่แม่นเอาบุญหรอกพี่น้อง อ่าเขาเจ้าไอ้ เห็นงานเราเปิดเพลงอะนะ แต่ว่าเปิดเพลงอะมันเป็นรถแห่ไหม เป็นรถอ่ากระบะใส่ตู้เลยอะปู๊ หันมานอนบ่ได้นะครับ ต้องได้เต้นแควอะไปเต้นเลย <laughs> ขันเขียว นี่ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาลงของในเมืองสารคามนะครับ ก็คือผมจะผ่าเมืองออกไปเหมือนเดิม เขาไม่ให้รถบรรทุกผ่านนะครับ แต่ผมไปก็ <laughs> มันมาลงของนี่แม่พี่น้องไอออกจากเมืองมาบ่ไกลนะบ่ให้พาขึ้นทางเหนือจากที่วางเลยเนาะ น่าจะมีเวลาเข้าเวลาออกนะผมว่าเนี่ยไม่ให้ผ่านเลยมันเป็นไปบ่ได้ดอกนะครับ ทางรถเนาะ น่าจะเห็นเป็นเวลาเขาครับ ไม่ให้เข้าเวลาเท่านั้นเท่านี้อย่างที่นะมันก็โอเคอยู่ที่ผมว่า นี่ครับ แล่นน้ำขังพนังซี่ไปเลยพี่น้อง นี่ครับ สาวก็หลายหลายดอกสารคามอ่ะแต่ว่ากล้าลงว่ะ ย่านโควิดว่ะ <laughs> บ้านพ่อปักสีฮัด นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เนี่ยถ้าบ่ให้รถบรรทุกเขาต้องเอามาเขียนไว้อย่างซี้บ่มันเอาไปติดไว้ในเมืองกันเนาะ ผมก็บ่เห็นแล้ว มันได้มาแล้วก็สิไปแล้วล่ะพี่น้อง ลงของเสร็จแล้วครับไปต่อกันเลยครับผม โอ้โอ้ ว่าสิไปเอาขาจับกล้องอยู่ในบ้านอยู่นะแต่ว่าย่านบ่ทันขึ้นของว่ะ บ่ไปเอาดอกไปเลย เดี๋ยวมีโอกาสได้เข้าไปบ้านวันไหนค่อยไปเอา เนาะ หรือว่าสิเข้าไปเอาวะ จอดให้ลูกชายเอาออกมาให้อยากเข้าดีกว่า ถ้าได้ stream สดนะวันอย่างนี้ ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆนะครับ มันมีเวลาวิ่งก็ อยากพาท่านผู้ชมแบบคุยกันไปด้วยนะครับ stream สดคุยกันไป นะครับถ้ามีเวลาวิ่งวันนี้วันเสาร์นะครับท่านผู้ชมขึ้นของก็ อ่าน่าจะได้ไปลงวันจันทร์นะครับก็มีลงวันอาทิตย์อยู่ครับเป็นในงานนะมีลงวันอาทิตย์เกี่ยววะแต่ว่ามันอยู่ไกลครับผมโพดนะครับ เป็นแป้งพ้นท้องหมดนะพี่น้องนะครับ นี่นะครับตรงที่เขาบ่ให้เขา นี่ครับมาดูกันว่าตำรวจที่จับบ่ ตรงนี้น่าจะเป็นตะวันแดงนะครับ ล็อกรถก่อนผู้สาวสิขึ้นมา อาติดไฟแดง ผู้สาวก็ตำรวจไอ้ที <laughs> นี่ครับ เห็นป้ายว่าพี่น้อง ห้ามรถบรรทุกนะครับ นี่ก็จะเป็นตะวันแดง ตะวันแดงสารคามนะครับ แต่ก่อนผมมาร้านนี้แหละแล้วก็มานั่งร้านทางนี้ อ่าไปนั่งกินนะครับเป็นร้านนั่งดื่มแบบชิวๆแล้วก็พอเมาแล้วก็เข้าไปในตะวันแดงครับไปเต้น แต่เป็นเบ้าหุ่นดอก นี่ครับคลิปนี้ผมจะพาพาเมืองสารคามนะครับ เสียอุ้ยบีบแต่ใส่เมื่อเช้าเนี่ยสามชา เรียนมาเห็นกันพอดี เสียอุ้ยจัดสามชาเลยผมว่าสามชากันจะเป็นสามชาเด็กกี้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  <laughs> สามชาผมสามชาเด็กกี้นะ เห็นเขาเจ้าบีบก็อยากได้แล้วอ่ะ อ่าภาพก็จะเป็นสั่นๆหน่อยนะครับต้องขออภัยหลายๆนะครับ เพราะว่ากล้องโทรศัพท์เนาะพี่น้องมันก็บ่คือโกโปรของเพิ่นละ นะครับพวกกันกระแทกอหย่าง นะครับ นี่แหละครับมันจังเป็นธรรมชาติพุ่นนี้ <laughs> ตกหลุมเหมือนกับตกหลุมไปพร้อมกันนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมจะผ่าเข้าไปเลยนะ มาดูกันว่า สิถึก ยังบ่ จะมีอะไรไหมถ้าถ้ามีปัญหาอะไรก็ มาประกันผมน้ำแน่เด้อ <laughs> เดี๋ยวผมไปตัดคลิปเลยนะครับ อ่าแต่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  แต่เอาไฟเขียวเราเขาต้องรอยังหวังนี่พี่น้อง เขียวแล้วเขียวแล้วครับเขียวแล้ว แต่ไฟเขียวเนี่ยแปลกนี่ทางนู้นกับเขียวเด้ อ่าเห็นปะ ทางนี้กับเขียวทางนู้นกับเขียวคอยกับเงืดอยู่ดอก <laughs> ปล่อยรถตำกันเดี๋ยวนี้ นี่ครับตอนนี้เรามาติดอ่าท้าย อ่ารถบรรทุกหนักนะครับ กำลังบืนเขาอยู่ครับเอาบึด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 จำบึดบึดจำบึดนะครับตอนนี้กำลังปีนภูเขาอยู่นะครับ ผมแซงเลยแล้วกัน นี่ครับ <laughs> แซงเลยนะครับแซงเลย แหม นี่ครับมันจะเป็นหอนาฬิกานะครับเบิ่งเอาเด้อผู้ใดเบิ่งท่านอาหารตาก็ได้ แต่ว่าผมคือจะบ่ได้เบิ่งดอก เป็นวงเวียนนะครับหอนาฬิกา นี่ครับโรงพักอ่ะ นี่ก็เป็นโรงเรียนพดุงครับ หลานสาวผมก็เรียนอยู่นี่แหละ นี่ครับผมยืนเลนขวาเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ยืนเลนขวาเลยครับยืนเลนขวาเลยเป็นแต่ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเส้นกลางเมืองมหาสารคามเลยนะครับนี่ ลงของกับแคบแคบพี่น้องผมไม่ไทยแต่ทางไหนแต่เขาเจ้าเปิดเพลงดังหมดนะครับ ธรรมดาแหละครับร้านร้านในเมือง ข้างๆมันจะเป็นสองร้านติดกันนั่นว่าอันนึงเขาเจ้าเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต อีกอีกอันนึงก็ ก็เปิดเป็นไอ เปิดเป็นไอ ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ บัดนี้รถก็หลายบาทเองครับพวกเขาเจ้ามาซื้อของ ซูเปอร์มาร์เก็ตกับว่าแม่นน้อยเลยครับพี่น้อง เป็นเซเว่นพุ่นนี่ <laughs> ระดับเซเว่นพุ่นนะ แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นซื้อว่าเซเว่นซื้อนะครับ นี่แหละครับขี่รถในเมืองต้องแบบนี้นะครับ ยืนขวาเลยพี่น้องนะครับเอาไปแลนไส้ไว้ได้ดอก ถ้าเอาไปแลนไส้มาทีเนี่ยมันก็ติดรถที่เขาเจ้าจอดแบบเนี้ย ตรงนี้จะเป็นหน้าโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่ผมไม่อยากมา คือโรงพยาบาลนี่แหละบ่อยากเก็บบ่อยากไข้บ่อยากป่วย นะครับ เนี่ยมันจะติดรถเลนซ้ายเนี่ยครับที่เขาเจ้าจอดเนี่ย ยืนขวาเลยนะครับคือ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 จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะ เพราะอย่างว่าอย่างเขามันรถหนักเนาะ เอามันรถไงมันรถหนักนะครับตอนนี้รถเปล่านะครับ มันรถหนักครับมันจะไปวิ่งแบบข้าเจ้าว่าได้ดอกนะครับ เที่ยวเบรกเที่ยวนั่นอยู่นะตายตอนแล้ว เพราะท่านโดนเหยียบคอคนมานะ <laughs> งามไส้ไหมล่ะทีเนี้ยบอกแล้วมันลงไม่ได้มันลงไม่ได้ยังเข้ามาลงอีก <laughs> แอบตอกแตกไหม นี่พอดีครับแจ๋ว ลงของเสร็จแล้วครับไปต่อกันเลยครับผม แต่จ่อยอยู่ทางไหนเนาะน่าจะเป็นพวกแต่จ่อยนะครับที่ได้ไปใส่ของลงวันอาทิตย์เพราะว่าแต่จ่อยอยู่ฝั่งนู้น นะครับผมอยู่สารคามครับแต่จ่อยอยู่ร้อยเอ็ดนะครับน่าจะเป็นแต่จ่อย กับพี่ป๋อมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ครับเห็นแล้วนะครับ เขาตัดสินใจได้เลยนะครับเขานั่งอยู่สูงอ่ะเห็นปะ บางทีอ่ะรถก็เจ้าแลนน้ำก้นกันก็เจ้าตัดสินใจบ่ได้เพราะว่าอย่างบางทีเขาเจ้าบ่เห็นนี่คือเขาเลย แบบอ่าจังรถคันตอนหน้าตีไฟเลี้ยวแมบแมบคันนี้เหลียวบ่เห็นเนี่ย นะครับแต่เราเห็นเราย่อออกก่อนนะครับ ออกก่อนออกออกซ้ายไปก่อนนะครับ แล้วก็กันให้เขานะครับกันไว้ เป็นการแบบ อ่าเนี่ยเราเห็นแล้วเนี่ยแต่คันข้างหลังผมไม่เห็นนี่มันติดผมอ่ะ ออกซ้ายครับเนี่ยร้านหนึ่งอ่ะที่ที่ได้มาลงอ่ะ ปทุมวันสารคามเนี่ยแต่แต่ผมไม่ได้มาดอก ส่วนมากงานแถวแถวนี้จะเป็นของรถน้ำมันนะครับ พวกพี่เอพี่ปอมแล้วก็เสียหนุ่มตาตีอะไรอย่างนี้นะครับพวกงาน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 หมูหมูแบบนี้งานใกล้ๆแบบนี้นะครับ จะเป็นของส่วนมากจะเป็นของรถน้ำมัน เพราะว่าอ่ารถน้ำมันเขาวิ่งค่าเที่ยวนะครับ ไม่ได้เหมาของว่าผมมันไปไกลก็จ่ายเท่าเดิมครับเท่าแก่ก็จ่ายให้เท่าเดิม อ่าไม่ได้จ่ายเพิ่มนะครับ ก็จะได้วิ่งไกลหน่อยนะครับรถก๊าซ หากินรอบนอกพี่น้องนะครับถ้าว่าฟุกอีหลีหรือไม่เขาว่าต้องการรถอีหลีนะครับถ้าเขาต้องการรถแบบ อยากได้ของแห้งอยากได้ของแห้งเนี่ยไอ หาให้ผมเนี้ยหาไหมผมจะคันเนี้ยไงเขาก็ ทุ่มจังหวะคันไหนก็เป็นคันนั่นแหละพี่น้อง นะครับ โอ้ทันไฟเขียวเสียป่ะป้ารถดำผู้ใดงามเถอะ อุ้ยสารคามดัมซิ่งมีสติกเกอร์ด้วย นะครับ นี่ นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอาจมีคำพูดคำจาอะไรที่ไม่เหมาะสมภาพเสียงเนื้อหาอะไรไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเนี่ยแม่คู่คันเนี่ยผมมีเอาไว้ได้บุญนี้อย่าคุยหลายดิ <laughs> นะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ